English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power เห็นเครื่องดนตรีทีไรนีน่าก็อยากจะเล่นดนตรีเป็นกับเขาบ้างจังเลยค่ะคุณผู้ชมคำว่าเครื่องดนตรีภาษาอังกฤษก็คือ musical instrument musical instrument เครื่องดนตรี ส่วนคำนี้นะคะ music music คำนี้แปลว่าดนตรี หรือจะแปลว่าโน้ตเพลงก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราอยากจะถามใครว่า คุณอ่านโน้ตเพลงได้หรือเปล่า สั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้เลย Can you read music? Can you read music? คุณอ่านโน้ตเพลงได้หรือเปล่า ว่าแล้วโอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนีน่าขอตัวไปลองเล่นเครื่องดนตรีนี้ก่อนนะคะ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ขอขอบคุณ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ